เจอปลาครับมันก็ต้อง อ่อยกันเลยนี่ อ่อยไว้ตรงกอมะพร้าวนะ ฟองกำลังขึ้นปุ๊ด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 เลย เดี๋ยว ดูดิ จะได้ตัวอะไรเป็นตัวแรก ปลาอะไรครับตัวแรก หย่อนเลย ปึ๊บ หนีเลยเว้ย ไม่ได้เอากล้องวะ มีกล้องซูมทุนแต่ไม่ได้มา เอียงไว้เอียงไว้เอียงไว้ ได้ปะวะ โดนแล้ว เฮ้ย มาแล้ว โดนนะครับโดนนะครับ ปลานิลนะครับ เรียบร้อย ปลานิล ได้อยู่นะ หมายสปิว <laughs> ข้างบ้าน หนึ่งแต้มหนึ่งแต้ม โอ้ยโอ้ยตัวใหญ่เว้ยตัวนี้ ตัวใหญ่เว้ย เอาเว้ยตัวนี้ ไอ้เชี่ย ไซส์ได้ไซส์ตัวนี้ เดี๋ยว ลำบากลำบนแล้วกัน หลุดไปแล้วมั้ง กดอีกคันกัน ปลาพิการหาด้วน ตายแล้ว ตายเลย ปลาด้วน ต้องปล่อยอย่างนี้ <laughs> ปลาด้วน ไป แม่ง ตัวยังใหญ่ แต่เสือกด้วน โซม ทุ่น เอา ยังไงเอา ยกแล้วยกแล้ว ปึ๊กสวน เสร็จ เสร็จเสร็จเสร็จ เอ้า พี่เทพมาไงครับปลาใหญ่นี่ปลาใหญ่ โอ้โห โอ้โหสวย ตัวนี้ โอ้โหดูคัน นะเทพดูโอ้โหตัวใหญ่ตัวใหญ่ ดูดิ โอ้โหวิ่งแล้ว ตัวใหญ่ตัวใหญ่ เดี๋ยวโทรศัพท์หล่น คือมันเนี่ยจะขาดไหมเนี่ย โอ้ติดหน่อยเดียวด้วย อุ้ยเทพลุก ตายแล้ว หมดแล้วหมดแล้ว โอ้ย มาแล้วครับโทฟี่ ตัวใหญ่ <laughs> เอเลี่ยนสปีชีส์คางดำ จับใส่เกลือแดกให้หมด <laughs> เอเลี่ยนก็สวยนะเนี่ย เหมือนปลาทะเลเลย นี่ปลานิล <laughs> เสร็จเรียบร้อย วันนี้ก็ได้หลายตัวนะเนี่ย อยู่ปลานิลเนี่ย สองตัว ปลานิลกี่ตัววะ ปลานิลสามตัว <laughs> ไอหมอข้างดำ 4-5 ตัว เดี๋ยวนี่มันนี่เป็นหมอไทย ได้อยู่